For weeks. Finally, we were pulled, and he was declared MIA.
เช็คเช็ค
But why is he hunting ghosts?
เช็ค
The Federation got to him first. Whatever they did, if they can turn him, they can turn anyone. And a ghost won't stop until he completes his mission.
So, find him before he finds us.
Exactly. There's a man in Caracas who knows where he sleeps. Victor Ramos. He heads up R&D for the Fed. Few men get close enough to call a man like Rourke friend. Ramos is one. To find Rourke, we're going back to Caracas, where this all started.
แล้วช่องผมนี้จะไม่ค่อยแปลซับให้นะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะบางคนไม่ค่อยแปลซับนะครับ นี่ก็มาเจอกัน part ที่ 7 นะฮะ Call of Duty Ghosts นะ สวัสดีพี่ชาย โอ้ย หน้าตาล้อหล่อ
About time. Time to earn the mask.
วู้ นะ นี่นะฮอ โอ้ ฮอเยอะดี นะน่าจับมายิงไส้ โอเค
There's our target. Chopper's landing. Confirm visual ID. Scarecrow, this is 6-2. Prepare to receive optical feed.
ในว่าจุดฮอดอก
Cleaning up the signal.
นี่ เฮลิคอปเตอร์ น่า ภารกิจนี้ก็จะให้เรามาตามล่า พ่อค้าสื่อกลางนะฮะ ก็พ่อค้ากลางนะ อาวุธเถื่อนกลาง น่าใช่
Target confirmed. Mission is a go. Hard copy, Scarecrow 6-2 out.
โอเค เตรียมพร้อม เมาส์อาจจะปรับเร็วนิดนึง ขออภัยด้วย เท่านี้ น่าจะโอเค สีแดงเนาะ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันกระตุกแฮะ
Set up your launchers and check your chutes for exfil.
โอเค เตรียมตัวยิงได้ โคตรล้ำ
Fire your line, kid.
เกม เก่าเล่าใหม่เนี่ย นี่ก็ part ที่ 7 ยิงสูงสูง ยิงยังไงก็ได้โดนเหมือนเดิม โอเค เตรียมตัว อ้าว โหนได้ โอ้โห อีกสไปเดอร์แมน
3,
เตรียมตัวตัดได้ อือหือ โอ้ยมาได้ไงเนี่ย แต่ก็มาได้อะ โอเค
Secure. Let's move down.
เดินตามหาคน
Enemies below.
The lights inside will keep them blind to us.
เราอยู่ห้องตรงนี้
Guy at the table. Take him out.
ยิงเลย
Shift right. Let's take care of the other two. Shit, what are you doing?
โอเคยิงเลย
Down. We're clear.
โอเค
The next floor.
More enemies below.
Hold your fire. Got three at the poker table over
จังหวะนี้ก็จะรอมันเข้าอันนี้ก่อน
One in the kitchen, one on the way.
Shift left. Hit the kitchen first. Shit, what are you doing?
โอเคไม่ต้องรอละโอเค เรียบ รู้สึกมันจะยังแฮะ
Clear.
เคลียร์พูดว่าเคลียร์เลยเฮีย โอเคชั้นนี้แหละ เราตอนอันดับแรกเราก็จะมาหา อะไรวะ รหัสลับนะโอเค จึ๊บ ฉีดมันเข้าไป ฉีดมันเข้าไป ฉีด เสร็จแล้วก็เอาให้มันแตก กระจกแตกนะ ขวาเคลียร์ ซ้ายก็เคลียร์เหมือนกัน เสียบเข้าไป แล้วก็ดูดมันเข้ามา ดูดมา แล้วก็ดูดอีก 30 ละ
Tango's coming, finish up.
มีคนกำลังมาแถวนี้ บอกว่าทางนี้ก็ได้นะ โอเคขอให้ได้70ก่อน70ก่อน แม่งเอ้ยได้แค่80เอง
Tal vez vaya a la rumba de afuera.
หมอบ
Hay muchas jevas buenas por allá. Váyase antes. ¿Quién se va a enterar? ¿Y si nos pillan? No nos pillarán. Confía en mí. Ok, vámonos. Epa, deberíamos
อย่าหันมานะเว้ย
Estás loco.
อย่านะเว้ยไอ้นี่ก็อย่าเหมือนกัน เล็งหัวไว้นะ
Tú, amigo, no das más que problemas.
เฮ้ย เกือบมันเห็นโอ้เกือบตาย รอมันไปก่อน เนี่ยไปแล้วนะ โอเค เสียบต่อได้99 96 97โอ้ย 100% ยิ่งกว่า 4G อุ้ย จุ๊บ เอฟ นะแล้วก็โรยตัวลงไป ดับไฟทั้งตึกนะครับทีนี้โอ เค
Two on the left balcony.
โรยตัว
Target's down.
โอเค ไม่มีนะ รู้สึกว่าจะเป็นปีใหม่นะของทางที่นี่เขา โอเค
Above him, we'll do this quietly.
เก็บตัวเป็นเพชฌฆาตได้ 3 2 1 อีดอกไม่ตายซะ นะแล้วก็หยิบขึ้นมามีด จึ๊บเข้าที่ล็อกอกแล้วก็นี่เป็นประสานงาน แต่ไม่ตายนะถ้าประสานงานอีก แบบ
We gotta shut down the elevator, seal off his chance to bolt.
เฮ้ย อยากได้ปืนเนี้ย
I've got the main bank in the west wing.
มีไม่เก็บเสียงเสียดายว่ะ
Rendezvous in the junction to cut the secondaries. On me.
ยิงไม่แตกนะกระจก มาคีแกนโอเค ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษมากสักเท่าไหร่นะ โอเคเคลียร์ เล่นยิงเอง เราบอกก็แปลว่ายิงนะฮะนะภาษาอังกฤษวันละคำจาก ผมนะ เคลียร์หมดแล้ว โอเค ไปเลยพี่มันไม่มีคนอยู่แล้ว แต่ฮอมาได้ไงก็ยังไม่รู้
Hacen que extraño mi casa.
I count 5 tangos ahead.
No se me trae permiso. Estoy deseando volver. Maldito le.
ไอ้เหี้ยยังไม่ตายสองตัว เฮ้ยพี่เก็บหมดแล้ว พี่เยี่ยมมาก ไปเลยเคลียร์หมดแล้ว
Main elevator's offline, secondary still active.
อ่านซับไม่ทัน
¿Cuándo volverá la luz? No sé. Los fuegos artificiales se ven más arrechos sin luz.
Big group, we'll need to surprise them. Take out the TV. Left side.
¡Eva! La cerveza se va a calentar si no vuelve la luz pronto.
Es la mejor orden que me han dado hoy.
No, hit the TV.
โอเคเตรีย
I got it.
มจะยิงยิง
Take him down.
¡Por allá! ¡Por allá! ¡No los veo! ¿Cuántos hay?
¿Qué coño es esto?
ไหนวะมองไม่เห็นนะเนี่ย
¡Manden refuerzos!
เอาจริงผมมองไม่เห็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
Clear. Strobe's off.
โอ้ยปิดเถอะโอเคสว่างขึ้นเยอะ
This way.
โอเคพี่หายไปนะ เมาส์ผมมันมีบางช่วงที่ยิงไม่แตกนะ มันเป็นเมาส์แบบยังไงวะ ก็จะเหมือนจริงเกิน บางทียิงแตกบางทียิงไม่แตก นะอย่างเช่นปุ่มนี้ โอเค การยิงพลาด
Hesh, we're entering from the northeast corner.
นัดหนึ่ง
Roger that. I'm almost to the control room.
เดินตามไป เคลียร์หมดนะ
Go give Hesh a hand. I'll hook up the ropes.
โอเค
Kill the power to the elevators. Looks like we've got company.
เยี่ยมแล้วก็มาแฮ็กไม่ใช่แฮ็กหรอกพังนั่น แหละ
Here they come. Time to upgrade.
มาบู๊กันต่อนะครับ รู้สึกว่าปืนมันไม่นิ่งเท่าไหร่ เอาปืนกระบอกนี้ค่อยนิ่งโอเค มันไม่นิ่งหรอกมันยิงแล้วยังไงวะ ถือว่าดีดน้อยอะ โอเคเคลียร์หมดยังอะ ลักษณะเอ้ยโอ้โหเนียนกับความมืดมากพวกอยู่ ไหนวะอีกตัวหนึ่ง โอ้ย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  เพิ่งเจอมันเมื่อกี้มันวิ่งออกมา โอเคครับ วิ่งมาก็ยิงใส่เลยนะไอเฮีย
Give me your extra charges. I'll cover our exit. Hook up to the ropes.
โอเคเตรียมโรยตัวอีกรอบหนึ่ง มัดเชือกไว้ให้แน่นๆ เดี๋ยวเพิ่งอันดับหนึ่งก็ อย่าลืม reload โอเคครับ เฮ้ยโอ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 ้ย เฮ้ยโอ้โห หัก เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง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  เฮ้ยคนโอ้โห เฮ้ยอีกแล้วเนอะ หลายตัวจมเบย อย่าเพิ่งแป๊บแป๊บหาที่หลบแป๊บ โอเคหนึ่ง สองสามเยอะก็ โอเคแบบมาแบบเท่ๆ reload แบบหล่อๆโอเค ขอหยิบปืนหน่อยใครไม่ได้ใช้ก็ช่างหยิบก่อน ไอ้เหี้ยไม่ใช่สเต็ปพีบี โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออตายจ้ำ เยัดเข้มาเร็วตายเร็วเคมเร็ว คิดว่าเป็นพีบีหรือไงเนี่ยเล่นซะ คอยเบรกนะเอ้ย โอ้ย เอ้า แล้วก็อีกตัวนึง เยี่ยมยมบาลแล้วเหรอ ยังไม่เยี่ยม อยู่ไหนอยู่ไหนอีกตัวนึงโอ้โหอยู่ด้านบนเจอแล้ว ต้องเอาสไนส่อง ถ่ายกล้องหน่อยเพียโอ้ไม่ตายถ่ายอีกดอกโอเค ถ่ายทะลุเกาะนะฮะถ่ายกล้อง ถ่ายที่นี่หูหลับตับไหมเลย แล้วก็ถ่ายกล้องอีกทีไม่โดน แล้วก็ถ่ายอีกดอกตายตัวเดียวอุ้ยนี่ทะลุได้ไหมวะเนี่ย ไม่ทะลุฮะ เมื่อกี้ มีคนโพสเข้ามาว่า ผมเนี่ย เสียงกับไมค์มันไม่ตรงกันซึ่งตอนนี้ก็น่าจะตรงแล้วแหละเพราะว่า เมื่อกี้ตอน part ที่แล้วอ่ะ ผมลองทดสอบว่าไมค์แยกบันทึกเสียงแบบไมค์แยกจะเป็นยังไง ประเด็นผมรับออกมาก็คือเสียงมันไม่พร้อมกันนะฮะ แถมเสียงมันก็ไม่เหมือนกันด้วยมันจะมีเสียงเกมแทรกเข้ามาด้วยผมไม่มั่นใจไง เลย ลองทำใส่ดูปรากฏว่ามันเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่ โอเคครับลูกซองกระบอกนี้ มาลุ้นกันยิงไม่โดนเลย ไม่มีความแม่นเลย เดี๋ยว อยู่ใกล้ๆคิดว่าดีเหรอ อุ้ย โอ้ยอะไรเขาหลืบ ความตายหนีไล่หลังมาเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับที่เดิมกลับที่เดิม ยิงปืนแบบสุ่มๆนี่หว่าพวกนี้ บางทีก็ลืมเห็นไปนะ บางทียูก็ฉลาดเกิน เอาไปกิน อ้าวตายละ โอเค ไอ้นี่ยิงกูใช่ไหม อ้าว เอาประทัดไปแดก แดกอย่างงี้มึงให้กูมาอย่างเงี้ยมึงฆ่ากูเลยดีกว่า ได้กูฆ่าแล้ว สัตว์ฉุน จึ๊บจึ๊บโอเคไม่มีใคร
Damn it.
เคลียร์
He's not here.
เข้ามาได้เลย
Hesh.
พ่อค้าคนกลางพ่อค้าคนกลางเหรอ กลางอะไรกลางขากลางอะไรโอ้ยไม่ใช่คนละกลางนะครับ
He knew you would come. Where's Rourke?
ขายออก มาความลับที่แกรู้มา
Where is he?
หมด
No one knows. Hesh!
นี่มั่วนะเนี่ย
You have 5 seconds to deliver coordinates on Rourke. 4,
He's not here!
3,
His location isn't there, in an encrypted file!
2.
Well, well, well. If it ain't the Walking Dead.
ไงเด็กๆ
Rourke.
I knew you'd follow the breadcrumbs.
เพิ่มอีกนัดหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอก
You tried to kill my father, you piece of shit!
Hesh!
The sons of Elias Walker. Boys sent to do a man's work.
Where are you, Rourke?
Where I am doesn't matter. What matters is a decade ago you left me to die in this city. And from this night forward, Elias lives with the knowledge he sent his own sons to their death.
โอเค ถึงกับปิดหนีเฮ้ยโอ้โหเฉียดหัวลูกพี่
Let's move!
ไปพี่ไปก่อนใครนำก็เชิญ
Mission is compromised! Attempting an aerial exfil from the 52nd floor!
ไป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  let's go let's go วิ่งตามพี่ไปกระจกแตกน้ำพุโอ้โหน้ำร่วงเฮ้ยอยู่ทางไหนเนี่ยโอเควิ่งมาทางนี้เฮ้ยแผ่นดินจะแยกแสกสลาก
We need to find a window before the whole damn place comes down!
พูดมาได้ยัง ไงทั้งหมดเนี่ย โอ้แม่แม่นมาก
Winter's ahead!
พี่เนี่ยยินแม่นมาก
Jump from here! Get to the window!
ลูกซองพี่ไม่เคยยิงใครโดน
Rocket shoot!
ขนาดมันมาตีเพเย่ยังยิงคนไม่โดนเลย
Going down!
โอเคครับ
Grab on a second! Watch out!
โอเค เฮ้ย ยิงเอาขั้นแต้มเฉยๆ โอ้ยยิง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  ยายเอ้ยกระจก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 อุ้ย เฮ้ยกด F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  โอ้ยฉากอลังการ อลังการ
Scarecrow, we're airborne. En route to Rally Point Echo.
จะเอาอลังการไปไหนเฮีย
Good work, you two. Now let's get the hell out of here.
ภารกิจจบแล้วกลับบ้านได้พวกเรา กลับบ้านได้ไปกลับบ้านกับผีดิ
Ramos's laptop was badly damaged, but NORAD made a big find. Rourke? He moves every 12 hours. But for the next 12, we know exactly where he'll be. A floating industrial complex out in the Gulf, occupied by the Federation. They call it the Freeport. NORAD made the find, and they want him alive. You're getting some salvaged birds to hunt with, and I'll be in a Spectre coordinating the multiple units.
Gonna be one hell of a hunt.
Big game, but you know what to do.
Pirate 50, this is Outlaw 1-1. We're 2 minutes out.
Roger, 1-1. Remember, we're here for an HVI extraction, so keep the infill team covered until we can get our guys on the ground.
Confirm 50. Fox out. Tabs heading 077.
See if we need clearance to engage.
Checking on that now. Stand by.
เอาละครับก็ part นี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็เจอกัน part หน้านะ part ต่อไปก็คือ การ บุกชิงอิสรภาพคืน ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกับภาพสวยๆแบบนี้ ยิเค